ครับ
สาวโอ้โหถูกแชร์เป็นไวรัลเยอะมากๆเรื่องของการเล่นวอลเลย์บอลยังไงคะคุณพ่อ
ครับ คือจริงๆเนี่ย สองคนไม่ว่าจะเป็นสมใจกับสุขใจเนี่ย คือผมเนี่ย ให้เขาเป็นนักว่ายน้ำอย่างแรกเลยคือเขาต้องว่ายน้ำเป็นเพราะผมว่ายน้ำไม่เป็นผมเพิ่งว่ายน้ำเป็นเมื่อโควิด แล้วผมก็ฝึกซ้อม
ว่าอยากให้เขาว่ายน้
คือผมอ่ะให้เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก่อน พอเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยสิ่งสำคัญคือเวลาเรามีลูกเล็กๆเวลาเราไปไหนเนี่ยเวลาเราขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินหรืออะไรต่างๆเนี่ยการว่ายน้ำเนี่ยมันทำให้เขาเอาตัวรอดได้คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สิ่งสำคัญคือผมว่ายน้ำไม่เป็นผมก็เลยอยากให้เขาว่ายเป็นแล้วเขาก็ไปแตกสายคือเขาว่า ไปเล่นแบดมินตัน แล้วก็ลูกชายก็ไปเล่นบาสแล้วก็ลูกชายก็ไปเป็นนักบาสกับโปโลน้ำ ส่วนสมใจเนี่ยเขาก็เป็นนักวอลเลย์บอล แต่ตอนนี้เขาไปชอบอีกกีฬาหนึ่งคือเทนนิสซึ่งหัดเล่นแต่ว่า มันเป็นชั่วโมงเรียนแต่ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยเขาเล่นมาประมาณ 2-3 ปี มีแววอยู่ครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องของการแข่งในโรงเรียนอินเตอร์ ซึ่งวันก่อนรัศมีแขเขาก็ทัก DM message มาว่า ให้ส่งสมใจเนี่ย ไปเรียนกับเขา เพราะว่าเขาอยู่กับสายนี้เขาเป็นนักกีฬาที่สวีเดนมาก่อนแล้วเขาก็จะอยู่ในสายของ
วอลเลย์บอล
นักกีฬาทีมชาติซึ่งบอกผมก็ถามว่าลูกสาวว่าเนี่ยพี่รัศมีแขเขาทักมา ถ้าหนูสนใจเนี่ยได้เลยนะเดี๋ยวป้าไปฝากให้บอกจริงเหรอเขาบอกเดี๋ยวเขารอปิดเทอมก่อน
แล้วเขาตื่นเต้นไหมครับกับคำถามของเรา
คือเขาก็อยากจะมี skill ที่มากกว่าการที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนเพราะว่าเหมือนอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เขาก็จะแบบเรียนประมาณสัก คาบสองคาบก็คือ วันอาทิตย์หนึ่งเรียนสัก2 ชั่วโมง อย่างเงี้ยวันละชั่วโมงเขาก็อยากจะได้มากกว่านี้แต่ผมบอกว่ามันตอนนี้มันไม่ได้มีเวลา เยอะขนาดนั้นคงต้องรอปิดเทอมแล้วก็จริงๆเนี่ยผมไม่ได้มี คนรู้จักด้านวอลเลย์บอล โดยปกติก็ถ้าฟุตบอลถ้าวิ่งอย่างเงี้ยว่ายน้ำผมมีใช่ไหมฮะจักรยานเขาก็ไม่ค่อยได้ปั่นเขาปั่นออกกำลังกายก็ รัศมีแขทักมาก็น่าสนใจครับ
เป็นใบเบิกที่ดี
ไม่เพราะว่า เขารู้จักทีมชาติ ทีมชาติก็จะคอยแนะนำในสิ่งที่แบบ ที่เราไม่รู้หรือคือนักกีฬาอาชีพผมก็อยากให้เขาไปเขาสนใจ
แปลว่าวันหนึ่งถ้าเขาได้เป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็พร้อมจะให้
คือผมว่าให้เขาลองไปก่อน แล้วถ้าเกิดเขามีเหมือนแคมป์ เหมือน academy แล้วก็ให้เขาไปลงลึกคือตอนนี้ให้เหมือนกับให้เขารู้จักกีฬาหลายๆหลายๆประเภทแต่เขาทำได้ดีนะครับ
แต่เขาเล่นจะครบแล้วนะคะ ยังเหลืออะไรที่คุณพ่ออยากจะให้แบบ
คือ จริงๆหลักๆก็คือให้เขาเรียนหนังสือแต่ว่าที่เขาเรียนอยู่ที่บางกอกเพชรเนี่ย คือ 2:30 3 โมงเขาก็จะเลิกแล้ว แล้วการบ้านเนี่ยเขาก็จะทำในชั่วโมงเรียนให้จบมันเหมือนกับครึ่งหนึ่งเป็นวิชาการ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นสิ่งที่เขาอยากทำไม่ว่าจะเป็น ดนตรีศิลปะแล้วก็กีฬา
ก็คือถ้าพอก็คือผลักดันแน่นอน
ก็จะดีครับผมว่ามันแบบ คือคนเรามันมีความสามารถหลาย ๆ อย่างมันก็ดีเพราะเขาเห็นผมเล่นกีฬาแล้วก็เราเล่นมาตั้งแต่เด็ก